สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าให้จัดทำรายการนี้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปหวัน ทำความดีให้มากที่สุดตามพระองค์ทรงนำนะคะอธิษฐานก่อนค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์หลายเหมือนที่ข้าพระองค์หลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์หลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์หลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย ขอให้พระเจ้าพอพระทัยในการทำงานในการพูดในการคิด ในการกระทำทุกอย่างขอพระเจ้าชักปากชักลิ้นทุกคนลาตกาซินโฮโลโฟเรกาเซเรกาเซ หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะและขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ความยากจนเข็ญใจอันตรายใดๆไม่มาแผ่วพานธรรมิกชนของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงใหม่ด้วยที่น้ำกำลังท่วมขอพระเจ้าพี่ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณลูกเจ้าเอด้วยตรงเวลานี้มากลูก สดุดีหกสิบสี่ข้อสิบให้คนชอบธรรมชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าและลี้ภัยในพระองค์ให้มีจิตใจเที่ยงธรรมสรรเสริญพระองค์เถิดฉะนั้นมาสรรเสริญพระเจ้ากันนะคะด้วยจิตวิญญาณและความจริง นี่วันนี้มีไม้ตีกลองใหม่เขาทำมาให้ขอบคุณช่างมนนะทำมาให้เมื่อวานตัดผมให้เขา <laughs> Thank Jesus Bless Lord Bless Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าพระสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนบายก็พูดได้เป็นโรคไร้ให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าไม้ตีกลอง ดังดีนะ ทุกวันเวลาข้ารักแต่พระองค์ รักพระองค์ยิ่งกว่าชีวา ขอซื่อตรงรักพระองค์ยิ่งกว่าชีวา ด้วยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ล้างบาปข้า ข้ากราบบาทาของพระเยซู ขอรักพระองค์มั่นคงในทุกวัน ได้สุขสันต์จึงมันประกาศให้โลกได้รู้ ไม่มีใครบริสุทธิ์ล้างบาปได้เหมือนพระเยซู ผู้ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟ อาเมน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  ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวีเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไป ด้วยสุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซูให้รับ ความรักจากพระเยซูทุกบ้านนะคะแล้วท่านจะมีสันติสุขค่ะ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา นึกไปด้วยพี่น้องและน้ำตาไหลนะคะพระเจ้าให้แต่งเพลงนี้แม่เพ็ญชอบมากนะคะ ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู น้ำตาไหลเลยพี่น้อง ความรักแท้จากพระเยซูไม่มีพิษภัยไม่มีหลอกลวงไม่มีมุสาแม้แต่คำเดียวความรักจากสวรรค์นี้มั่นคงพี่น้อง ทำให้เราขอบคุณได้ทุกวัน ขอบคุณทุกลมหายใจไม่ว่าอยู่ไหนตั้งใจขอบคุณขอบคุณด้วยพระเมตตาพระบริสุทธิ์เจ้าฟ้าทรงลงมาช่วยคุณ ขอบคุณที่ทรงรักษาทรงเยียวยาชุบชีวะให้เกิดใหม่ขอบคุณทรงอารักขาทุกวันเวลาพระองค์ทุกคุ้มไปขอบคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือพระใดในโลกนี้เอ่ย ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาขอบคุณคุณไพฑูรย์ด้วยเขาบอกสรรเสริญพระบิดาเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้อง สนิดันนังปา สิลันติยาเซ วัลลันติยาสันติยาสินรันติยาเซเร ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา วัลลันติยาสินิยาฟาราติยาเซเร ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่ ชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาพระยาวัดกลัวพระไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองอาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองผู้ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าทุกท่านนะคะในโลกนี้ขอให้ชอบธรรมกันเยอะๆขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้ามาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลานะจ๊ะนะจ๊ะคนดี ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อช่วยแชร์ต่อด้วยพี่น้องคุณไพฑูรย์มาทีหลังก็แชร์ต่อด้วยนะ ลูกเจ้าเอแชร์ทุกวันขอบคุณพระเจ้าที่มาเจอกันนะ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สดุดียี่สิบเอ็ดข้อสามพี่น้องตอนนี้ฝนตกทุกภาคถึงวันที่สามสิบประกาศให้รู้เพราะทางวิทยุประกาศเมื่อกี้ แล้วก็พี่น้องแม่สายที่ท่วมอยู่พี่น้องสงสารนะอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็พี่น้องทั่วโลกที่โดนพายุหมุนก็ดีพายุ อะไรก็ดีนะอธิษฐานเผื่อเขานะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูทุกครั้ง สดุดียี่สิบเอ็ดข้อสาม for you proceed to meet him with blessing of good and to place on his head a crown of refined gold เห็นไหมพระองค์ทรงต้อนรับท่านด้วยพระพรอันอุดมและทรงสวมมงกุฎทองคำ บริสุทธิ์บนศีรษะของท่านแม่เพ็ญได้รับแล้วนะ พี่น้องที่มาที่หลังยังไม่เห็น เอาให้ให้ดูหน่อยนะ นี่คุณไพฑูรย์ยังไม่เคยเห็น แม่เป็นนั่งร้องเพลง พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตแต่เดินทางธรรมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองสิบพระเจ้าสวมพลุบมานะเอ่ออยู่ๆพระเจ้าสวมพลุบลงมาเลยเนี่ยเนี่ยพยานวันนี้เห็นไหม อ่าคุณไพฑูรย์อาจจะไม่เห็นแต่ลูกอภิญญาเห็นแล้วลูกเจ้าเอเห็นแล้วลูกๆทุกคนเห็นแล้วอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พันเทพมาดูถึงบ้านเลย <laughs> ไม่เป็นถ่ายรูปไว้แล้วก็ไม่เป็นอัดคลิปไว้ต้องอัดคลิปไว้ดูพี่น้องเพราะเราทำงานให้พระเจ้าไง ทำงานให้พระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงสำแดงเองเพราะ ทำงานโดยไม่รับเงินเดือนไม่รับตำแหน่งไม่รับเงินทองใครเพแบบนั้นแน่ อ่านอกจากลูกอภิญญาเติมเน็ตให้มั่งนิดหน่อยหรือว่าลูกปุ๊กปิ๊กเติมเน็ตให้นิดหน่อยลูกจักริดก็ไม่ได้ส่งแล้วตอนนี้เพราะเขาไม่ได้ทำงานแล้วแก่หมดอายุ <laughs> หมดอายุการทำงานเหมือนไม่เป็นนี่หมดอายุการทำงานแล้วแต่ถางสวนออกกำลังกายนี่เล่าให้ฟัง ก็ได้จากไอ้เรื่องปาล์มมั่งนิดหน่อยแล้วก็ตัดผมมั่งลุกจุกจิกทำงานลุกจุกจิกภาษาใต้ว่าทำลุกจุกจิกไปวันๆได้มีเพื่อนคุยกัน แล้วก็ได้เอาข้องให้เขากินนะนะแต่ว่าก็มีคนมาตัดผมก็แจถังกล้วยถังส้มถังซับรส ถังนมแจเขาให้อิ่มวันนั้นแน่บ่ายเจยพี่น้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็เซ็ตเลี้ยงนมเซ็ตวันนั้นแน่ ได้มีเพื่อนคุย นะดีว่าอยู่ว่างๆแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐไปด้วยว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงต้อนรับทุกท่านด้วยการสวมมงกุฎทองคำให้ทุกคนได้รับพรอันอุดมในทุกแห่งหนทุกคนเดินบนหนทางพระเจ้าเอ่ยเอ่ยให้ทุกคนมาเดินบนหนทางพระเจ้า ที่พระเจ้าให้ตัดผมที่พระเจ้าให้นวดให้คนก็เพราะพันนี้แหละบางคนไม่มีตังก็นวดให้ฟรีบางคนมีตังเขาก็ให้ห้าสิบบาทเองตัดผมมันที่ตลาดตัดร้อยโนพี่น้องแต่ที่บ้านแม่เพ็ญนี่ตัดห้าสิบ แล้วก็นวดให้เขาเสร็จนวดคอนวดไหล่นวดหัวนวดหัวให้เขาแล้วก็เขาผ่อนคลายเสร็จแล้วเขาบอกติดใจมาอีกเพราะได้ขนมกินด้วย <laughs> แม่เป็นใจดีเพราะว่าพระเจ้าให้ love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเองไม่ให้โกรธใครให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั่นแหละมีลักษณะชีวิตคริสเตียนเก้าอย่างนี้แหละ นะปรากฏเต็มล้นออกมาให้ผู้อื่นเห็นพระคริสต์ในตัวทุกท่านนะต้องทำทุกวันพี่น้องไม่ใช่ทำวันเดียวจบ วิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อสิบสี่ Then I look and behold a white cloud and on the cloud sat one like the Son of Man having on his head a golden crown and in his hand a sharp sickle อ่า sickle sickle นะเหมือนเคียวคม นะ อ่า เขาเห็นนะข้าพเจ้าได้แลเห็นได้ดูเถิดมีเมฆขาว มีผู้หนึ่งประทับบนเมฆนั้นเหมือนกับบุตรมนุษย์สวมมงกุฎทองคำบนพระเศียร และพระหัตถ์ถือเคียวอันคมนะพระเยซูนี่นะมาจะมาแล้วนะ สวมมงกุฎทองคำเสร็จแล้วถือเคียวอันคมนะฟาดฟันพญามารให้หลุดลุ่ยหมดเลย ข้าได้เห็นพระเยซูประทับบนเมฆขาวสุกสกามีมงกุฎทองคำบนพระเศียรพระหัตถ์ถือเคียวคมสมภาคเพียร บนพระเศียรมีมงกุฎทองคำเอ่ยเอ่ยพวกเราก็มีทุกคนคนไหนที่สัตย์ซื่อมือสะอาด นะของไม่เป็นได้รับตอนเป็นๆนะบนสวรรค์ก็มีทุกคนพี่น้องมงกุฎมีหลายอย่างโน่นี่ไง แม่เป็นเคยเอาให้ดูแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยพี่น้องจะได้รับกันเห็นไหมนี่ มี the crown of the righteousness มงกุฎ แห่งความชอบธรรมอันนี้นะ ต่อไป The Crown of Life มงกุฎแห่งชีวิตอันนี้ ต่อไป The Crown of Glory มงกุฎแห่งพระสิริ นี่ที่แม่เพนได้รับ The Incorruptible Crown The Incorruptible Crown มงกุฎที่ไม่เน่าเปื่อย มงกุฎแห่งความซื่อสัตย์นั่นแน่ซื่อสัตย์จัดรายการทุกวันไม่เคยขาดแปดปีแล้วไม่เคยขาดสักวัน ต่อไป The Crown of Rejoicing นี่มงกุฎแห่งความชื่นชมยินดีซึ่งต้องชื่นชมยินดีสรรเสริญพระเจ้าทุกวันไงก็มีมงกุฎพี่น้อง มงกุฎของคริสเตียนเนี่ยมีมีหมดทุกคนนะคะได้รับพันนี้เพ บนสวรรค์นะมีเพ แต่โลกนี้เขาสอนอีกอย่างหนึ่งเราไม่เชื่อทางโลกเราเชื่อทางของพระเจ้านะคะ อ่าต่อไปวิวรณ์บทที่หกข้อสอง and I look and behold a white horse เห็นไหมขี่ม้าขาวมา He who sat on it had a bow and a crown was given to him and he went out uh, conquering การมีชัยนะ and the and to conquer แปลว่ามีชัยชนะ ข้าพเจ้าก็แลเห็นดูเถิดมีม้าขาวตัวหนึ่งออกมาและท่านขี่ม้านั้นถือธนูและได้รับพระราชทานมงกุฎ แล้วท่านก็ขี่ม้าออกไปอย่างมีชัยและเพื่อได้ชัยชนะฉะนั้นเราอยู่ในพระเจ้าได้ชัยชนะทุกคน พระเยซูชนะ พระเยซูชนะพยามารผีซาตานวิ่งหนีคลานลงในบึงไฟไม่กล้าสบหน้าผู้ใดเพราะถูกไฟพระเจ้าเผาเกลี้ยงไฟพระเจ้าเผาหมดธนูพระเจ้าเผาหมดเคียวคมของพระเจ้า เคียวออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเชื่อตา ได้เห็นพระเยซูขี่ม้าขาวสุกสกาวมือถือธนู สวมมงกุฎคือพระเยซูมือถือธนูออกไปอย่างมีชัยฮาเลลูยาฉะนั้นเรามีชัยทุกคนเป็นลูกพระเจ้าแล้วนะ อ่าพระเจ้าให้เพลงเนี้ย ที่จากที่เรียนมานะคะ พระองค์ทรงสวมมงกุฎให้ท่าน สุขสำราญประทานพรอนุดมสมบูรณ์ ให้ทุกคนพบความมั่งคั่งพบคลังที่เพิ่มพูน ทรัพย์ทวีคูณและให้อยู่อย่างมีชัย ขอทุกคนเชื่อฟังในการรอคอยพระองค์ จิตซื่อตรงประกาศพระคุณที่ยิ่งใหญ่ เฝ้ารอคอยพระองค์มั่นคงตลอดไป เฝ้าด้วยใจจดจ่อต่อพระองค์มั่นคงผู้เดียว เฝ้าด้วยใจจดจ่อรอการกลับมาตามพระสัญญาของพระองค์เอ่ย อาเมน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  ต่อไปพระเจ้าให้ตอนตีสี่นะฟังดูพี่น้อง พระโลหิตพระคริสต์ทรงฤทธา ล้างใจประชาให้ขาวสะอาดได้ พระโลหิตพระเยซูพระผู้ไถ่ ล้างบาปได้ให้กลายเป็นคนชอบธรรม ฉันขอพึ่งพาพระหัตถ์ของพระองค์ จิตซื่อตรงขอทำตามพระองค์ทรงนำ เดินทางบริสุทธิ์หยุดทำบาปกรรม พระองค์ทรงนำไปสวรรค์เป็นนิรันดร อาเมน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 พระองค์ทรงนำทางไปสวรรค์เองพี่น้องขอบคุณคุณกุศลด้วยไม่ได้มานานแล้วนะพยายามมาทุกวันพี่น้องใจซื่อสัตย์ นะแล้วพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์ทุกคนไม่เป็นเห็นนี่ถ้าใจไม่ซื่อนะไม่มาไม่ติดตาม ไม่รู้ไม่อ่านพระคัมภีร์เลยต้องอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรแชร์พระพรเนี้ยทุกวันพี่น้องถึงได้มงกุฎสวรรค์เหมือนแม่เพนแม่เพนได้รับแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองศูนย์อยากให้พี่น้องได้รับเหมือนที่แม่เพนได้รับต้องซื้อไงซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน นะเอาความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโลกคือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐทุกวันมือถือพระแสงแห่งพระวิญญาณคือพระคัมภีร์เนี่ยฟาดฟันพญามารได้หลุดลุ่ย มือถือแต่ต้องเอามาประดับกายประดับใจแล้วก็ต้องเอาปฏิบัติตามไม่ใช่ถืออย่างเดียว ไม่ใช่ ถือแล้วต้องทำตาม เชื่อฟังและต้องทำตามพี่น้องที่เกิดผลปากเป็นพรปากศักดิ์สิทธิ์ปากมีฤทธิ์พูดแต่พระคำจงจดจำพูดคำหวานเพราะไม่ทะเลาะกันที่ไหนทะเลาะอย่าเข้าใกล้พระพรไม่เกิด พระพรจะลงมาที่ที่ไม่ทะเลาะกันที่สามัคคีทำกันนะคะขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวันใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกพี่น้องทุกวันไง ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ฉะนั้นเวลาพระเจ้าบอกไรก็ต้องรีบมาบอกพี่น้องพระเจ้าประจักษ์หลักฐานให้เห็นตักตาสองหน่วยนี่ภาษาใต้ว่าให้เห็นตักตาสองหน่วยแค่มาบอกประชาชนให้กลับใจ เจ็บคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจก่อนหมดเวลาเพราะไม่เป็นไม่รู้จะตายต่อหรือแฟนก็ตายแล้วเนี่ย ใช่ไหมแล้วเราก็จะตายกันนั่นเนี่ย นั่นแหละก่อนตายเนี่ยต้องประกาศทุกวัน เอาช่วงนี้รับเชื่อค่ะพี่น้องรับเชื่อเสร็จไปรับบัพติศมาเสียนะพี่น้องน่าได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูจริงๆ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องและพระเจ้าอยู่ด้วยถ้าไม่เลิกบาปทำแต่ชั่วพระเจ้าไม่อยู่ครับไม่เป็นเห็นกับตานี่ใครชั่วเห็นไหมตกน้ำตายตกเครื่องบินตายรถไฟชนตาย ถ้าชั่วนะพระเจ้าไม่อยู่พี่น้อง รถรถคว่ำตายหมดเลยทั้งคันรถเลยวันนั้นเห็นไหมขนาดเป็นศิษยาภิบาลนะเป็นสบนั่น ถ้าชั่วไปว่าคนโน้นคนนี้ก็ไม่ได้พี่น้องอย่าไปว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานกับใครอย่าไปว่าเขาบอกโอ้อาเมนอาเมนอาเมนเหมือนแม่เพนนี่พระเจ้าชักปากให้ทำไม่งั้นไม่ทำแม่เพนหลับเพราะเจ็ดสิบสามขวบแล้วจะหลับกินแล้วนอน นะพระเจ้าชักปากให้ทำถึงต้องทำไงพี่น้อง อ่าช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวเลยยกเสียงขึ้นเลยค่ะขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ โซรุโกโฟรังเซฮาลังกซีนโตโกโฟรังเซฮาลังกซีขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าขอไฟจากพระเจ้า cut out demon in the name of Jesus Christ ปะกาลกาเซฮาลุโฟนังซอนโกโฟนังเซนังกสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไปแต่งตัวโป๊หมดไปเพคะประกาศให้ตำรวจจับได้ให้หมดแก๊งยาเสพติด แก๊งมิจฉาชีพที่หลอกเงินก็ไปเป็นล้านแล้วเป็นแสนล้านแล้วโอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิดเผาให้เนียนแปลบเพคะเผาให้หมดเพคะเผายาเสพติดให้หมดยาไอเผาให้หมดเป็นสี่แสนเม็ดแล้วนั้นจับได้เมื่อวานนี้ก็จับได้จับได้ทุกวันแต่พี่น้องก็กินกันเก่งนะกินทุกวัน โอ้ยบ้ากันหมดทั้งโลกแล้วโอ้พระบิดาช่วยขจัดภัยภัยวิกฤตอันนี้ด้วยเถิดเพคะโซโรโกฟอนงาเทกเกเกเซเจอแต่คนบ้าไป ลาตกาชินุโกโฟบ้าติดยากันนั้นเยอะ โซโรโกซีขอให้ติดพระเจ้าจะได้เลิกยาได้ประกาศยูโฮโรโกโฟเลยค่ะเพราะพระเจ้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตคน จากที่ติดยาก็ไม่ติดนั่นแหละหันมาหาพระเจ้ากันเถิดพี่น้องโซโรโกฟอนงาชีนันโกโฟเรกเซ ทุกศาสนาสอนให้ทำดีแต่พระเจ้านี้มาทำคนให้เป็นคนดีให้ทิ้งชั่วกลัวบาปทุกที่ให้เป็นคนดีมีชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นมาหาพระเจ้ากันเถิดได้ชีวิตนิรันดร์ไม่ต้องจมบึงไฟนรกมันปวดมันแสบมันร้อนโซนโคโลโฟในกาชีนันโกโฟเรกเซ เวลาพูดก็ทำพูดแต่สิ่งดีที่พระองค์ทรงนำพูดตามพระคัมภีร์โซโรโกโฟเรกเซไม่พูดว่าใครโซโรโกเซไม่ดูถูกศาสนาไหนนะทุกศาสนาสอนให้ทำดีเพฉะนั้นอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นเขาโซโรโกเซแต่ประกาศว่า พระอื่นมีแต่อัฐิแต่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ได้เมื่อวานก็มีคนมาตัดผมไม่เป็นก็ประกาศอย่างเงี้ย พระอื่นมีแต่อัฐิเพแต่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระเยซูมรณาสามวันก็ฟื้นเขาก็ตกใจนะอ่าจริงเหรอจริงเหรอนะเขาก็สนใจแล้วพี่น้องเราก็บอกแล้วให้ให้อ่านพระคัมภีร์ประกาศซิโนโกโฟแล้วเขาจะทราบถึงในพระคุณของพระเจ้าที่ได้ไถ่ชีวิตคนตั้งเป็นล้านล้านคนแล้วจากบาป มาสู่คุณธรรมมาสู่ความชอบธรรมของพระเจ้ามาเดินทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป นั่นแหละ ประกาศชินตุโกถึงได้เข้าหวันมีชีวิตนิรันดร์ทุกคนถ้าไม่ปฏิบัติแล้วไม่ได้เข้าพี่น้องไม่เป็นเห็นกับตานี่ลงบึงไฟพลอยพลอยพลอยคนล้านคนบอกไปหวันได้คนเดียววันวันเนี่ยมันไม่เชื่อพระเจ้ากันนี่ไม่รู้เป็นไรพอประกาศก็ไม่เอาไม่เอาศาสนาอย่างเงี้ยใส่หน้ากลัวพระเยซูกันวรกาชีแต่หารู้ไม่ว่า พระเยซูเจ้าของสวรรค์พระคาซิโฮโลโฟเรกเซเรกเซ พระเยซูมาเปลี่ยนชีวิตคนให้บริสุทธิ์ให้เข้าแดนสวรรค์ให้ได้ประกาศกาชีนุตโกอย่าลืมพระคุณของพระเจ้ารีบประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันประกาศชีนุตโกโฟเรกเซเอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะ โซโรโกชีนกเซ ขอให้คุณอารีเดินได้น้องเล็กหายป่วยพระคาซิกุโกโฟเรกเซเรกเซ น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอกประกาศซีมีพลังจากพระเจ้าประกาศซีต่อสู้อุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆแก้คลี่คลายหมดเพราะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูทุกคน ขอพระเจ้าทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตทุกคนให้เกิดผล ร้อยเท่าทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ประกาศซีโนโกโคขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกพิญญาลูกเจ้าเอลูกจักริด ลูกจงดีลูกด้าวลูกตุนลูกปุ๊กปิ๊กพระคาชิโฮโลโฟเรกซีนังกซีนันโกโฟเรกซี นะแต่ลูกพิญญาด้วยประกาศซิโกโกโฟที่เติมเน็ต แล้วก็ชิโกให้แม่และลูกปุ๊กปิ๊กที่เติมเน็ตให้แม่ลูกจักริดไม่ได้เติมก็ไม่ผือประกาศซีขอให้มีเงินมากมายเข้ามาคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชเข้ามาเต็มเปี่ยมเต็มล้นเกิดผลให้คนอื่นทั่วโลกประกาศซีนันโกโฟทุกคนประกาศซีนันโกโฟเรกเซฮารกาซีนันโกโฟเรกเซ ขอให้ลูกมีเงินมีทองทุกคนตาม น้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้นะจากสวรรค์พระกาเซคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชคลังพระสติปัญญาของพระเจ้า ถึงลูกพระเจ้าทุกคนในวันนี้พระคาชิวโตโกโฟเรกาเซทุกคริสตจักรขอให้เกิดผลในฝ่ายวิญญาณไม่ให้ฝ่ายเนื้อหนังพระกาเซไม่ยึดติดทางเนื้อหนังกันสุรานารีภาชีลาบัตไม่เอาอีกแล้วกินกามเกียรติไม่เอาอีกแล้วไม่หวังตำแหน่งใดๆหวังเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าไม่รับเงินทองผู้ใด นะพระคาซิกุโตโกโฟเรกาเซเรกาเซ ประกาศไม่ใช่ขายพระกิตติคุณ อ่านะไม่ใช่เอาพระกุติพระกิตติคุณนี่มาขายกินไม่ใช่ ประกาศเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติและ ให้พระเจ้าพอพระทัยพี่น้อง นะประกาศชีนันตโกโฟประกาศชีนันตโกโฟของแม่เป็นนี่ให้พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าถึงให้มงกุฎสวรรค์ให้พระสิริเทลงมาเต็มร่างพร่างพรูแต่พี่น้องก็ต้องอธิษฐานว่าขอพระสิริทอแสงเหนือข้าขอพระบิดาทรงอยู่กับฉันขอสันติสุขในทุกคืนวันทรงคุ้มกันให้รอดปลอดภัยบทนี้แหละพระเจ้าจะอยู่กับพี่น้องและสายพระสิริลงมาเหนือผู้รับใช้ทุกท่านในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมละบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ย อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าอธิษฐานทุกคำเช้ายึดพระเจ้า ได้เข้าวันทุกคน อธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลถ้าพาผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กๆหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลรวมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน ถ้าไม่ได้ร้องทุกวันจะลืมนะคะเลยต้องเอามาร้องเพลงรุ่นเก่าๆนะคะ ฮาเลลูยา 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 แต่งไว้ตั้ง สามสี่ ปีแล้วถ้าไม่ไปเอามาร้องลืมหลาแล้ว ปรากาชิโฮโรโกโฟเรกาเซฮาเรกาเช ไม่กี้หลักไม่กี้จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปอดไม่ขดไม่โกงไม่โต้งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อนล่ารู้อ่านแล้วต้องทำตามนะคะทุกวันพระเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วที่เพลงตั้งห้าร้อยหกร้อยเพลงแล้วไม่เป็นแต่งเองแต่งจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำนั่นเองถ้าเป็นคนธรรมดานี้แต่งไม่ได้พี่น้องนี่พระเจ้าอยู่ด้วยก็ไม่เป็นถึงแต่งได้ แต่งแล้วคนไลค์มาเต็มเลยวันนึงวันนั้นแปดร้อยเจ็ดสิบสองคน นะไลค์มาเต็มเลย เพลงหลายเพลงนะคะที่เขาไลค์มาเยอะนะวันวันหนึ่งต่อวันนะแปดร้อยเจ็ดสิบสองคนก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้คนไลค์มาเยอะแล้วแสดงว่าคนฟังแปดร้อยเจ็ดสิบสองคนเข้าหูซ้ายไม่ใช่ทะลุหูขวาเข้าแล้วก็ต้องเอามาโน้มนำปฏิบัติตามนะคะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจให้แต่งเพื่อกล่อมเกลานิสัย ไม่เป็นเองและกล่อมเกลาพี่น้องให้ได้ขึ้นหวานกันทุกคนนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะคริสบีบิจูสวัสดีค่ะ